คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบนะครับทุกคน ถ้าใครรับไม่ไหวมันก็เลื่อนหนีได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วย กดติดตามให้ผม นี่คือช่องหลัก เอาจริงนะไอ้สัตว์เอ้ย กูแทบไม่ได้พัก มาบ่อยชิบหาย มีกี่โต๊ะเนี่ย สไปไอ้แม่เยอะ <laughs> มึงทำอะไรกับเพื่อนกูไว้ มึงไม่รอดแน่ไอ้ควาย มึงด่ากูอย่างนี้มึงจะอ้าวเหรอ กูไม่สนใจ วับแป๊บหนึ่ง กูไม่ให้มึงหนีง่ายๆดอก เฮ้อ โอ้ยมึง เฮ้อ มันเพียงควาย เฮ้อ เฮ้อ อุ้ย เฮ้อ เฮ้อ ย่า บ้า ไม่นะ เออ เออย่า กะระยะ 200 ฟอเรนไฮต์ ไปตายซะ ไม่ได้แดกกูหรอก มึงเปรี้ยวมากเลย เลี้ยวลงหลุมไอ้ควาย ไปตายซะ เวลาไง อาวุธกูแรงจังเลย ดีนะกูกางโล่ทันนะ
ย่ำคือหม่อมลูกพระเจ้าตากเว้ย
เออ เฮ้อ เออ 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 โคตรแม่งเลย อ้าว ปืนกูหายไปไหนวะ มีแต่มีด
ขอบคุณสำหรับอาวุธเว้ย ไปตายไส้หนังหมา
บ้าเลีย เฮ้อ เอ้ย สะบักสะบอมเลย คราวนี้กูปล่อยมึงไปก็ได้ แต่คราวหน้าอย่าให้เจอกันเด้อ กูเอามึงตาย <laughs> Fuck you ไปแล้ว
เรียบร้อยอาวุธกู ไม่เป็นไร ให้กูได้คืนอันหนึ่ง กลับบ้านแป๊บหนึ่ง
สมือเลยล่ะ มาเทพดาวใต้
โอ้ย ไอ้ห่านี่
ต้องมีการวางแผน เยอะ เยอะ เออ
ไปตายซะ
เยอะ ไม่ได้แดกกูหรอก อะ เอาอาวุธกูคืนมา นี่เมดมึง ไปตายซะ ย่า
หน้ากู
มาเจ็ดหน ต่อไปนี้ไม่มีใครช่วยมึงได้แล้ว ลูกพี่มึงตายไปแล้ว
กูอยู่นี่
เฮียอะไร
ตายซะ
หมดสภาพแล้วมึงอะ มึงไม่รอดดอกไอ้ไฟ <laughs> แค่นี้จบแล้วนะ กูขอแหบ ฮะ เกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะ บอสช่วยผมด้วย ตอนนี้ผมถูกซุ่มยิงโดยเหี้ยอะไรเนี่ย
ทุกคน ยกกำลังเต็มที่
หน่วยบังไซ ไปตายซะไอ้พวกเหี้ย โคตรแม่งเอ้ย กูไม่ให้มึงหรอก เออ จบสักที เออ มึงไม่รอดแล้ว <laughs>
กูได้ยินเสียงเหี้ยอะไรข้างหลังกูวะ
เฮ้ย
จำฉันได้
อย่าบอกนะว่า
ไอ้โม่
ท่านคิง เออบาเลียบาเลีย โอ้ย เสียบตาเถอะวะทำไมท่านทำแบบนี้ ทำไมท่านต้องไปเข้าร่วมกับพวกมันท่านทิ้งเรา
ฉันมาเพื่อช่วยเพื่อนฉันยังไงล่ะ เข้าใจไหม
เพื่อมาไว้สัก ท่านผู้นั้นไม่ให้อภัยกับสิ่งที่ท่านทำ ท่านคิง ทำไมท่านทำแบบนี้
ตายใส่ควาย
เออหลังกูหลังกูโอ้ยแสบไปเลย
ใครสนวะ มึงจะเอาเหรอ มึงจะงัดใช่ไหมจะเอาเหรอ
เออบาเลียเยอะเยอะเออเออ
ลำแสง
เออ ท่านคิง ท่านผู้นั้นไม่ทางให้อภัยท่านแน่ เข้าใจไหม ย่อมได้ Fuck you น่าจะมันก็ตามมาสิอีกไฟ <laughs>